亲爱的同学早上好สวัสดีตอนเช้าเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการสอนรายวิชาภาษาจีนนะครับผมชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับกับเหล่าซือคิงอีกเช่นเคยเลยนะครับผมอ่ะทีนี้นะครับเด็กๆให้เด็กๆเนี่ยหยิบหนังสือแบบเรียนมานะครับผมเป็นหนังสือเล่มแบบนี้เลยรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมให้เด็กๆเนี่ยหยิบขึ้นมาแล้วตาไคซู อ่าตาไคชูก็คือเปิดหนังสือนะครับผมเปิดหนังสือในหน้าที่เจ็ดครับผมอ่าในหน้าที่เจ็ด อ่าติตาไคชูตี้ฉีเย่ก็คือเปิดหนังสือในหน้าที่เจ็ดเลยนะครับผมเปิดแล้วหรือยังเอ่ย อ่าเด็กๆครับวันนี้นะครับเราจะขึ้นเรียนในบทใหม่กันแล้วนะครับผมอ่าอันนี้เป็นบทที่สองแล้วนะครับผมสำหรับที่เราจะเริ่มเรียนกันแบบจริงๆจังๆนะครับผมในครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนกันในเรื่องของการถามวันที่ว่าวันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับผมแต่บทนี้ก็เป็นการถามเรื่องวันเหมือนกันเลยนะครับผมแต่จะเปลี่ยนจากคำว่าวันที่เนี่ยเด็กๆเข้าใจไหมครับว่าวันที่เนี่ยจะเป็นการบอกตัวเลขใช่ไหมครับผมแต่ทีนี้ ในเรื่องนี้ในของบทที่สองเนี่ย เขาจะเรียนกันในเรื่องของการถามวันวันเฉยๆอย่างเช่นวันนี้วันอะไรอ่ะเด็กๆก็จะตอบเป็นวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสก็คือเป็นวันตั้งแต่อ่าวันในสัปดาห์นะครับผมตั้งแต่จันทร์จนถึงวันศุกร์เลยอ่าจันทร์ขออภัยครับตั้งแต่จันทร์จนถึงวันอาทิตย์นะครับผมในส่วนของบทนี้เราจะเรียนกันแบบนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราซื้อเนี่ยจะลงดีเทลให้นะครับผมแต่ อ่าให้เด็กๆแยกเอาไว้ง่ายๆว่าบทเรียนที่แล้วเราจะเรียนกันในเรื่องของการถามวันที่วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรก็คือสมมุติว่าวันที่สิบเจ็ดเดือนกรกฎาคมอันนี้คือการถามใช่ไหมครับอ่าการถามแล้วก็การตอบเกี่ยวกับวันที่นะครับผมแต่บทนี้นะครับผมก็คือเราจะเป็นในส่วนของการถามวัน ก็คือวันในเจ็ดวันนะครับก็คือวันในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเขาพูดกันว่าอย่างไรเขาถามกันว่าอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวบทเนี้ยเราจะมาเรียนกันนะครับผมอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่คำศัพท์แรกเลยนะครับผมคำศัพท์แรกนะครับผมอ่ะในคำศัพท์แรกเนี่ยมันจะมีลากยาวไปจนถึงคำว่าซิงชีเทียนเลยนะครับผมแปดคำนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราซื้อเนี่ยจะสอนไปทีละคำทีละคำไปเลยนะครับผมจนถึงคำที่เจ็ดนะครับผมที่ที่เขียนเขาเขียนว่าถี่ยี่นะครับผมก็คือเดี๋ยวเราซื้อเนี่ยจะสอนให้หมดหน้าเลยนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนนะครับผมตัวแรกนะครับผมอ่านออกเสียงตามเราชื่อซีอิงซิง ซิง ชีอีชี ชี ซิงชี ซิงชี ซิงชีสัปดาห์ ซิงชีสัปดาห์ อ่าคำถัดไปนะครับผม ซิงชีอี ซิงชีอี ซิงชีอีวันจันทร์ ซิงชีอี วันจันทร์ ซิงชีเออ ซิงชีเออ ซิงชีเออวันอังคาร ซิงชีเออ วันอังคาร ซิงชีซัน ซิงชีซัน ซิงชีซันวันพุธ ซิงชีซัน วันพุธ ซิงชีซื่อ ซิงชีซื่อ ซิงชีซื่อวันพฤหัสบดี ซิงชีซื่อ วันพฤหัสบดี ซิงชีอู่ ซิงชีอู่ วันศุกร์ ซิงชีอู่วันศุกร์ ซิงชีอู่วันศุกร์ ซิงชีลิ่ว ซิงชีลิ่ว วันเสาร์ ซิงชีลิ่ววันเสาร์ ซิงชีลิ่ว วันเสาร์ อ่าต่อไปนะครับผมซิงชีเทียน ซิงชีเทียน ซิงชีเทียนวันอาทิตย์ ซิงชีเทียน วันอาทิตย์ อ่าเด็กๆครับเราซื้อขออธิบายอธิบายนิดหนึ่งนะครับผมก่อนที่เราจะขึ้นคำที่สองนะครับผมอ่ะเด็กๆครับคำว่าซิงชีนะครับผมซิงชีเนี่ยจะแปลว่าสัปดาห์ใช่ไหมครับแต่ทีนี้ถ้าเด็กๆเนี่ยต้องการว่าจะพูดว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันอะไรของสัปดาห์นะครับผมให้เด็กๆเนี่ยเริ่มตั้งแต่ ซิงชีอีนะครับผมนับตั้งแต่วันจันทร์นะครับผมจนลากยาวนะครับผมซิงชีอีซิงชีเออซิงชีซันชิงชีซื่อ ชิงชีอู่ชิงชีลิ่วนะครับผมตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์เนี่ยเขาจะนับเป็นอีเออซานซื่ออู่ลิ่วนะครับผมนับหนึ่งถึงหกเนี่ยเป็นภาษาจีนแต่ทีนี้ยกเว้นวันอาทิตย์วันเดียวเลยนะครับผมวันอาทิตย์วันเดียวเขาจะไม่ออกเสียงเป็น ก็เด็กเราเด็กๆก็จะต้องสงสัยอ้าวเราซื้อทำไมเราซื้อไม่นับเป็นซิงชีชีไปล่ะก็เพราะว่าอีเออร์ซันซื่อสุอู่ลิ่วชีปาจิ๋วชือนะครับผม อันนี้คือไม่ถูกต้องนะครับผมที่ให้นับเป็นซิงชีชีนะครับผมจริงๆแล้วชื่อของมันที่อย่างที่ถูกต้องก็คือวันอาทิตย์เนี่ยก็คือซิงชีเทียนเท่านั้นนะครับผม หรือถ้าเด็กๆเนี่ยไปเจอในบางที่เขาจะพูดว่าซิงชีรื่อนะผมซิงชีรื่อก็แปลว่าวันอาทิตย์เหมือนกันนะครับผมแต่ในบทเรียนนี้นะครับเหล่าซือก็เลยหยิบเน้นในส่วนของชิงอ่าซิงชีเทียนขึ้นมานะครับผมอ่าซิงชีเทียนเนี่ยก็แปลว่าวันอาทิตย์ถูกต้องไหมครับอ่ะเด็กๆจำง่ายๆครับ ซิงชีแปลว่าสัปดาห์ถูกต้องไหมครับแต่ทีนี้ถ้าเด็กๆเนี่ยจะต้องการบอกว่าวันในสัปดาห์เนี่ย อ่าในภาษาจีนเนี่ยเขาพูดว่าอย่างไรนะครับผมให้เด็กๆเอาซิงชีแล้วต่อท้ายด้วยเลขนะครับผมโดยนับตั้งแต่วันจันทร์นะครับเป็นให้กำหนดว่าเป็น e นะครับผมก็คือซิงชี e แล้วไล่ยาวมาเรื่อยๆจนถึงวันเสาร์ นะครับผมก็คือลิ่วนั่นเองอ่ะแต่ทีนี้วันอาทิตย์เนี่ยเขาจะไม่ออกเป็นซิงชีชีนะครับผมจะออกเสียงเป็นซิงชีเทียนเท่านั้นนะครับผมในภาษาอ่าในปฏิทินจีนนะครับผมเราซื้อบอกเทคนิคให้เด็กๆจำง่ายๆครับผมในปฏิทินจีนนะครับผมเขาจะนับวันจันทร์เนี่ย เป็นวันแรกของสัปดาห์นะครับผมแล้วลากยาวไปจนถึงวันอาทิตย์นะครับผมอ่าถ้าเป็นในปฏิทินของบ้านเรานะครับผมในบางที่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเราซื้อเห็นนะเขาจะเอาวันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันแรกของสัปดาห์ใช่ไหมครับแล้วลงท้ายวันเสาร์เนี่ยเป็นวัน อ่า วันเสาร์เนี่ยเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับผมอันที่จริงเนี่ยของประเทศจีนเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกันนะครับผมก็คือเขาจะนับว่าวันจันทร์เนี่ยเป็นวันแรกของสัปดาห์ก็จะเป็นซิงชีอีนะครับผมวันที่สองของสัปดาห์ก็จะเป็นวันอังคารก็เป็นเป็นซิงชีเออร์ไปนะครับผมยันลากไปจนถึงวันเสาร์นะครับผมส่วนวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายอ่ะของสัปดาห์เขาก็จะจึงเขาก็เลยจึงเรียกคำว่าซิงชีเทียนเท่านั้นนะครับผมจะไม่เหมือนในภาษาไทยนะครับผมเด็กๆอย่าจำสลับกันนะครับว่าเอาซิงชีเทียนเนี่ยเอาจะนับซิงชีอีอ๋อวันอาทิตย์แน่เลยอย่างนี้ก็คือผิดเหมือนกันนะครับผมอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับผมเด็กๆจะต้องออกเสียงว่าอ่ะก็คือวันจันทร์วันอ่ะซิงชีอีนั่นก็คือวันจันทร์นะครับผมซิงชีเออร์วันอังคารชิงอ่ะซิงชีซันแล้วก็ลากลงไปเรื่อยๆนะครับผมจนถึงซิงชีลิ่วก็คือวันเสาร์ส่วนวันอาทิตย์ให้เด็กๆออกเสียงว่าซิงชีเทียนนะครับผมซิงชีเทียนก็จะกลายเป็นวันอาทิตย์นั่นเองนะครับผมต่อมานะครับผมเรามาดูคำที่สองนะครับผมตั้งแต่คำที่สองอีกฝั่งขวานะฝั่งฝั่งขวามือนะครับผมตั้งแต่คำที่สองจนลากจนมาถึงคำที่เจ็ดเลยนะครับผมอ่ะเด็กๆครับเรามาออกเสียง กันมากันตั้งแต่คำนี้เลยนะครับผมคำที่สองอ่ะเฮโอโฮ เฮโอโฮ โฮ โห โฮ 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 เธอเอียนเทียน เทียน โฮเทียน โฮเทียน โฮเทียนวันมะรืน โฮเทียนวันมะรืน ต่อมานะครับผม ชีเอียนเชียน เชียน เฉียน เฉียน เธอเอียนเทียน เฉียนเทียน เฉียนเทียน เฉียนเทียนวันก่อน เฉียนเทียนวันก่อน ต่อมานะครับผม ซืออูซู ซู สู สู สู้ สู้ ชีเอเช เช เฉ เฉ 数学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 คณิตศาสตร์ 数学คณิตศาสตร์ ต่อมานะครับผม มัวเอยเมย เมย เหมย เหมย สู้ สู้ เหมยสู้ เหมยสู้ เหมยสู้วิชาศิลปะ เหมยสู้วิชาศิลปะ ต่อมานะครับผม ซืออังซัง ซัง สาง สาง ช่าง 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 อู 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 ช่างอู่ ช่างอู่ ช่างอู่ตอนสาย ช่างอู่ตอนสาย ต่อมานะครับผมคำสุดท้ายแล้วนะครับผม เธออีที ที ถี ที ที 体育 育 หยี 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 ยี่ ยี่ 体育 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 体育วิชาพละศึกษา 体育วิชาพละศึกษา อ่าปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะครับผมอ่าทีนี้นะครับเดี๋ยวเราซื้อเนี่ยทวนให้คำศัพท์นะครับผมตั้งแต่คำที่หนึ่งเลยนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องผันเสียงแล้วนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันที่คำแรกเลยซิงชี เอาใหม่นะครับผมซิงชี สัปดาห์ ซิงชีสัปดาห์ ซิงชีอีวันจันทร์ ซิงชีอีวันจันทร์ ซิงชีเออ วันอังคาร ซิงชีเออ วันอังคาร ซิงชีซัน วันพุธ ซิงชีซัน วันพุธ ซิงชีซื่อ วันพฤหัสบดี ซิงชีซื่อ วันพฤหัสบดี ซิงชีอู่ วันศุกร์ ซิงชีอู่ วันศุกร์ 星期六วันเสาร์ 星期六วันเสาร์ 星期天วันอาทิตย์ 星期天วันอาทิตย์ 后天วันมะรืน 后天วันมะรืน เฉียนเทียน วันก่อน เฉียนเทียน วันก่อน 数学คณิตศาสตร์ 数学คณิตศาสตร์ 美术วิชาศิลปะ 美术美术วิชาศิลปะ 上午上午上午ตอนสาย 上午ตอนสาย 体育体育育体育体育วิชาพละศึกษา 体育วิชาพละศึกษา อ่าทีนี้นะครับผมเรามาดูเลี่ยนสีนะครับผมก็คือแบบฝึกหัดนั่นเองนะครับผมอ่าคำสั่งนะครับผมก็คือให้เด็กๆเนี่ยฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ภาษาจีนนะครับผมในหนังสือเรียนเนี่ยในหน้าที่เจ็ดนะครับผม อ่าและทีนี้นะครับผมให้เด็กๆเนี่ยคัดคำศัพท์ภาษาจีนนะครับผมลงในหนังสือแบบฝึกหัดนะครับผมหนังสือแบบฝึกหัดนะครับผมอ่าก็คืองานชิ้นแรกเนี่ยก็คือให้เด็กๆเนี่ยฝึกอ่านนะครับผมคำศัพท์ตั้งแต่คำที่หนึ่งเนี่ยนะครับชิงชีอีอ่าซิงชีซิงชีอีอะไรเนี่ยครับผมแล้วก็ลากจนมาถึงคำว่าถียี่ที่แปลว่าวิชาพละศึกษานะครับผมให้เด็กๆเนี่ยฝึกอ่านด้วยตนเองเลยนะครับผมและทีเนี้ยให้เด็กๆเนี่ยคัดคำศัพท์นะครับผมอ่าคัดคำศัพท์ภาษาจีนเนี่ยนะครับลงในหนังสือแบบฝึกหัดในหน้าที่เจ็ดแล้วก็หน้าที่แปดนะครับผมแล้วส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวไลน์ใหม่ของเราซื้อนะครับผมอ่าปลอนะครับผมคลิปฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์เนี่ยอ่าให้เด็กๆเนี่ย ถ่ายคลิปมาด้วยนะครับผมเราซื้อจะได้ฟังนะครับผมเราจะได้เราซื้อจะได้พิจารณาว่าอ่าเด็กๆเนี่ยอ่านออกเสียงถูกต้องไหมแต่ทีนี้เนี่ย ก่อนที่เด็กๆจะฝึกอ่านได้เนี่ยเด็กๆต้องเขียนคำแปลลงไปด้วยนะครับผมอ่ะทีนี้สุดท้ายแล้วนะครับผมถ้าเด็กๆเนี่ยมีข้อสงสัยอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปวิดีโอไลฟ์สดนะครับผมอีกทีหนึ่งนะครับผมตามช่วงเวลาที่เราซื้อได้บอกไว้นะครับผมว่าห้องหนึ่งเราเจอกันกี่โมงห้องสองเราเจอกันกี่โมงห้องสามเจอกันกี่โมงแล้วส่วนห้องสี่เราจะเจอกันกี่โมงนะครับผมเดี๋ยวเราซื้อเนี่ยจะบอกให้ในไลน์กลุ่มเลยนะครับผมอ่ะทีนี้นะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับผมขอให้อ่ะเราซื้อเนี่ยขอกล่าวคำว่าจ้ายเจียนครับผมบ๊ายบาย